สวัสดีครับ วันนี้จะพามาดู ดอกกระเจียวหวานเพชรน้ำผึ้งนะครับ อันนี้ปลูกได้สองเดือนนะครับ เริ่มออกดอกแล้วครับนี่นะครับ หนึ่งหัวนะครับ ใส่ลงไปหนึ่งหัวนะครับ จะแตกต้นอย่างนี้ครับ แล้วก็จะมีพอออกดอกนะครับ ต้นเล็กๆก็จะแตกขึ้นมานะครับ เป็นแตกเป็นหน่อขึ้นมาอีกนะครับ เนี่ยดูนะครับ นะครับ อันนี้คือหน่อ หน่อนะครับ นี่ครับ หน่อหน่อจะออกมาสามสี่หน่อแล้วนะครับ อืมเดี๋ยวจะดูนะครับ ตอนนี้เริ่มออกเยอะแล้วครับ คือต้นดอกกระเจียวเนี่ยครับ ได้ประมาณ สองเดือนนะครับ เมื่อพ้นดินมาสองเดือนนะครับ ก็จะเริ่มออกดอกนะครับ แล้วก็จะแตกหน่อ แตกหน่อขึ้นมาเรื่อยๆนะครับ ขยายไปเรื่อยๆนะครับ นี่นะครับ ดอกดอกจะสวยมากนะครับ ทุกดอกเลยนะครับ รสชาติจะหวานกรอบนะครับ ดอกกระเจียวหวานเพชรน้ำผึ้งนะครับ ดูแปลงนี้นะครับ ปลูกได้ประมาณ สองเดือนนะครับ เนี่ยผมยกล่องนะครับ ยกล่องขึ้น เพื่อที่จะ ให้ระบายน้ำได้ดีนะครับ น้ำไม่ท่วมขังนะครับ อันนี้นะครับ เริ่ม เริ่มมีดอกให้เก็บแล้วครับ หลังจากปลูกผ่านไปสองเดือนนะครับ นะครับ ก็ยังไม่แผ่ขยายเยอะนะครับ เพราะเป็น ปีแรกนะครับ นะครับ บางต้นก็ออกหลายต้นนะครับ ดูนะครับ ทุกต้นนะครับ ก็จะออกดอกเรื่อยๆนะครับ พอต้นโตขึ้นมานะครับเขาก็จะตั้งท้องนะครับ แล้วก็จะออกดอก กลางลำต้นนะครับ เมื่อถึงเดือนพฤศจิกานะครับเขาก็จะเริ่มต้นจะเริ่มยุบไปนะครับ แล้วช่วงเดือนเมษานะครับ เขาจะออกดอกก่อนต้นนะครับ จะเป็นดอกกระเจียวที่สวยงามมากนะครับ เหมาะที่จะปลูกใน พืชเศรษฐกิจนะครับ นี่นะครับ สวยนะครับนี่ครับใกล้กันนะ ทั้งดอกนะครับ โอเคนะครับวิดีโอนี้แค่นี้ครับสวัสดีครับ